สวัสดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็น subscriber ของช่องอยู่แล้ว หรือว่าคุณจะเป็นผู้ชมใหม่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไม่ได้มาเช็คพลังงานของคุณ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะมาเล่น pick a card เช็คพลังงานของคนคนนั้นนะคะของคุณนะ คนที่คุณกำลังมีความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะว่าไพ่จะออกมาบอกกับคุณว่าอะไร ไพ่จะออกมาเล่าเรื่องราวอะไรนะคะ ให้กับคุณบ้างนะ หัวข้อนี้นะคะจะเป็นหัวข้อฉบับเซ็กซี่นะคะ 18 บวกนะคะ กับหัวข้อที่ว่าส่วนไหนของคุณที่ทำให้เขารู้สึกเร่าร้อนเวลาที่มองนะคะ เมย์พูดหัวข้อถูกไหมเพราะว่าไม่ได้จดนะคะ แล้วก็ ทำหน้าปกคลิปอะก่อนที่จะทำคลิปนะคะ หลายวันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทวนหัวข้อผิดต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ มุมกล้องคุณอาจจะไม่ได้มองเห็นหน้าไพ่นะ เพราะว่าหน้าไพ่อะค่ะค่อนข้างที่จะมีความชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นหน้าไพ่เนี่ยคุณอาจจะนอนไม่หลับ แล้วก็อาจจะจินตนาการของคุณอาจจะโลดแล่นกว่าเดิมนะคะ และที่สำคัญนะก็ แอบเป็นห่วงนะคะ น้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะ ก็ขอให้คลิปนี้นะคะ เป็นสำหรับเด็กอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าเกิดว่าบางท่านคุณเข้ามาดูแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ถูกใจ แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะเซ็กซี่มากจนเกินไปนะคะ ต้องขออภัยเพราะว่าหัวข้อนี้เรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากจริงๆ แล้วก็ จริงๆนะคะฉบับเซ็กซี่เนี่ยเมย์จะเหมือนแบบลงไว้สำหรับสมาชิก แต่ว่า ก็มี เพื่อนๆนะคะ หรือว่า subscriber หลายๆท่านที่อยากที่จะได้หัวข้อเซ็กซี่แบบนี้นะคะ ก็วันนี้ถือโอกาสมาทำให้นะคะ แล้วก็ถ้าดูแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่คอมเมนต์อะไรที่มันไม่น่ารักนะ อาจจะต้องขอปิดคอมเมนต์ด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่า ไม่ได้อยากรับรู้อะไรที่แบบมัน toxic มากๆกันนะคะ เพราะว่าก็ทำให้แล้ว จริงๆก็นานมากเลยที่ไม่ได้ทำคลิปนี้ทำฉบับเซ็กซี่ตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆนะคะ ฉบับเซ็กซี่ก็ ไม่ได้ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็วันนี้ถือโอกาสมาทำให้แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ชอบไม่ถูกใจนะคะ ก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่า ด้วยความที่เป็นคลิปบน YouTube อะค่ะ ก็มีคนหลากหลายที่เข้ามาดูความเห็นความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะมี แล้วตัวเมย์เองก็ไม่ได้อยากที่จะทำให้มันเกิดดราม่านะคะ ทัวร์ไม่ต้องมาลงนะคะ ทัวร์ไม่ต้องมาลงหมอเมย์นะจ๊ะ <laughs> ทัวร์ไม่ต้องมาลงนะคะ ไม่ต้องมาลงหมอเมย์นะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็แค่แบบปิดคลิปไปเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเนื้อหาที่ ไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วรู้สึก ไม่ชอบนะคะ ไม่ต้อง dislike นะคะ หรือว่าไม่ต้องคอมเมนต์อะไรที่มันไม่สุภาพนะ ก็ให้คนที่เขาอยากดูนะคะ ดูไปเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากให้มีคลิปเซ็กซี่แบบนี้ดูนะคะ ก็อย่าดราม่านะคะ แล้วก็ อย่าเอาทัวร์มาลงหมอเมย์นะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเลือกกองไพ่กันเลยค่ะ โอเคค่ะ คนกองที่ 1 ตัวเลือกที่ 1 นะคะ กับหัวข้อที่ว่า ส่วนไหนของคุณที่ทำให้เขาเร่าร้อนเวลาที่มองมานะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอเปิดไพ่ใบแรกให้กับคุณหน่อยนะ คุณชาวกองที่ 1 นะคะ สิ่งแรกเลยนะที่ ทำให้เขารู้สึกเร่าร้อนเลยอะค่ะ นั่นก็คือหุ่นของคุณ สรีระของคุณ หลาย ๆ ครั้งนะคะ ที่เขาอะได้มองไปที่สรีระของคุณนะคะ ในส่วนของหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาอะตีลังกาหงายหลังไปเลย <laughs> มันทำให้เขาอะรู้สึกว่าแบบว้าว เขาทำใจไม่ได้ที่แบบจะเห็นตรงหน้าอกของคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะชอบมาก ๆ เลยนะ ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมี สัดส่วนที่ค่อนข้างแบบเต็ม10อะ เป็นสัดส่วนที่แบบดูแล้วมันยั่วใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้คนคนนี้เห็นแล้วรู้สึกว่าแบบชอบมองแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบ หลงใหลในเรื่องของหน้าอกของคุณเป็นพิเศษอะนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูที่เป็นผู้ชายนะอันนี้คุณไปกลับเอาเองนะคะเนาะก็อีกใบหนึ่งนะที่ออกมานะคะ ต่อให้คนคนนี้อะค่ะเขารู้สึก แล้วก็แบบรู้สึกเร่าร้อนกับคุณมากแค่ไหนอะนะจินตนาการของเขาอาจจะแบบ ล่องลอยไปไกลแสนไกลนะคะ เวลาที่ได้เห็นช่วงบนของคุณได้เห็นหน้าอกของคุณอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นทรวดทรงของคุณเวลาที่คุณใส่ชุดรัดรูปนะคะ หรือว่าที่คุณนะคะใส่เสื้อคอวี คอปาดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันอาจจะแบบโชว์หน้าอกนิดหนึ่งอะค่ะ มันทำให้คนคนนี้ รู้สึกแต่เขาไม่พูด เขาเป็นคนที่แบบไม่พูด แม้ว่าเขาจะรู้สึกแบบเร่าร้อนกับคุณมากแค่ไหนก็แบบไม่อยากพูด พูดไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกอะว่าคนคนนี้ เขาค่อนข้างที่จะชอบรูปร่างของคุณมากเป็นพิเศษเลยนะ คนคนนี้อะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะชื่นชอบแล้วก็หลงใหลในรูปร่างของคุณในสรีระของคุณมากๆ ไม่บอกเลยนะว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ย คุณน่าจะไม่ใช่คนที่แบบแห้งเกินไป แล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบอ้วนอ้วนจนอ้วนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ คุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีบั้นท้ายกลม มีบั้นท้ายสวย มีเอว แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีหน้าอกอยู่พอสมควรนะคะ มันเลยทำให้คนคนนี้เวลาจินตนาการถึงคุณเนี่ย เขาจะจินตนาการในเรื่องนี้ก่อนเลย แต่เพียงแค่ว่าคนคนนี้อะค่ะ เขาไม่พูดเท่านั้นเอง แม้ว่าตัวเขาอะจะแบบชื่นชอบมากแค่ไหน แล้วก็แบบหลงใหลคุณมากแค่ไหนอะค่ะ แต่คนคนนี้เขาพูดไม่ได้ เพราะว่าถ้าเขาพูดไปแล้วเนี่ย เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบคุณจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำกับคุณมากเลยนะ ในจินตนาการของเขาอะเขาอยากที่จะสัมผัส ทุกส่วนในร่างกายของคุณ อยากที่จะสัมผัส จริงๆนะ เหมือนเขาอะอยากที่จะแบบ ไม่ได้สัมผัสด้วยการใช้มือ แต่คุณก็รู้ใช่ไหมว่า ด้วยการที่แบบ make love อะ ด้วยปากอะค่ะมันเป็นยังไงใช่ป่ะ แล้วคนคนนี้เขาก็เหมือนแบบอยากที่จะทำแบบนั้นกับคุณ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่ชอบ 18 บวกปิดได้เลยนะคะ ปิดได้เลยนะ อย่างกับที่บอกค่ะว่าคนคนนี้ ทุกครั้งที่เขาคุยกับคุณ ทุกครั้งที่เขาเจอหน้าคุณ หรือว่าบางครั้งที่คุณถ่ายรูปเซ็กซี่ลงโซเชียลอะ บอกเลยว่าคนคนนี้ เขาแอบจินตนาการถึงคุณหนักมากๆ ถึงรูปร่างของคุณนะคะ โดยเฉพาะหน้าอกของคุณและบั้นท้ายของคุณเนี่ยออกมาหลายครั้งมาก เวลาที่คุณใส่กางเกงยีนรัดรูป หรือว่าบางครั้งที่คุณใส่เสื้อแบบรัดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาค่อนข้างที่จะแบบจินตนาการถึงตรงนั้นน่ะมากเป็นพิเศษ แล้วก็แอบจินตนาการถึงคุณ ไม่ได้บอกคุณด้วยนะ ตอนกลางคืนเนี่ยเขาอาจจะแบบนอนเพ้อฝันถึงคุณ แล้วก็แบบแอบจินตนาการถึงเรื่องราวของคุณนะคะ ว่า ใต้กางเกงนั้น ใต้เสื้อผ้ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนคนนี้อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดกับคุณตรงๆ ในบางท่านนะคะ สิ่งเนี้ยที่เขาคิดเนี่ยมันได้เป็นแค่ความคิดเท่านั้นน่ะ มันไม่สามารถที่จะเป็นเรื่องจริงได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำกับคุณในชีวิตจริงได้ เขาอาจจะเหมือนแอบคิดอะ แต่ว่า ถ้าเป็นในความเป็นจริงเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ มันทำแบบนั้นไม่ได้ มันเป็นได้แค่ในส่วนของความคิดอะนะคะ ที่เขาอยากจะแบบสัมผัสตรงนั้น สัมผัสตรงนี้ อยากจับตรงนั้น อยากจับตรงนี้ อยากที่จะให้คุณอยู่ข้างบน หรือว่า อยากที่จะใช้ลิ้นนะคะ make love ให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นได้แค่ความคิดเท่านั้น ถ้าเกิดว่าแบบจะมาแบบทำในความเป็นจริงอย่างเงี้ย เกิดขึ้นในชีวิตจริงอย่างเงี้ยค่ะ ณ เวลาเนี้ยมันยังเป็นไปไม่ได้ มันยังเป็นไปได้เพียงแค่ความคิดจินตนาการของเขาเท่านั้นน่ะนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคนชาวกองที่1เนาะ โอ้ เดี๋ยวเมย์ขอเปิดลัคนาราศีดาวจันทร์ศุกร์ของเขาหน่อยค่ะ ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะ ราศีกุมนะคะ คลิปนี้คุณจะไม่เห็นหน้าไพ่นะ ราศีกันนะคะ และราศีมีนนะคะ คลิปนี้บอกเลยว่าคุณจะไม่เห็นหน้าไพ่นะคะ เพราะว่า ด้วยความที่หน้าไพ่อะเขาค่อนข้างที่จะเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอเปิด ไพ่หน่อยค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ คำพูดที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไรนะคะ ประโยคเด็ด ประโยคเด็ด <laughs> ประโยคเด็ดมีอะไรบ้างเนี่ยดูสิ ไหนขอดูสิ I love you เขาบอกว่าเขารักคุณ และเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยนะคะอยากที่จะเอาคำพูดของเขากลับคืนมาไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาพูดอะไรกับคุณหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นคำพูดที่เขาอาจจะเผลอพูดไปในเวลานั้นแล้วก็อยากที่จะเอาคำพูดของเขานะคะคืนมา เขาบอกว่าเขารู้นะว่า เขาอะค่ะ ทำให้คุณน่ะเสียใจอ้าวนี่แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะทำให้คุณนะคะรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกมีบาดแผล ใน หัวใจอะค่ะในเวลานี้นะเขาบอกว่าเขารู้ เขาบอกว่าในเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่เขาอะนะคะกำลังเยียวยาจิตใจของเขาอยู่ในเวลานี้นะไม่งั้นน่ะ จากหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นได้แค่ความคิดของเขาเท่านั้นที่เขาอยากจะทำกับคุณแต่ว่าในเวลาเนี้ยคือเขายังไม่สามารถที่จะทำกับคุณในชีวิตจริงได้อะนะ เขาบอกว่าคุณน่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลย เขาน่าจะทำอะไรให้คุณโกรธหรือว่าเขาน่าจะทำอะไรให้คุณเสียใจนะคะคุณชาวกองที่1มันเลย ทำให้เขาอะค่ะได้แต่จินตนาการถึงรูปร่างของคุณสรีระของคุณแล้วก็อยากที่จะทำแบบนั้นอยากที่จะทำสิ่งนั้นกับคุณในเวลากลางคืนหรือว่าอยากที่จะ เซ็กซี่กับคุณหรือว่าแบบอยากที่จะมีโมเมนต์นะคะที่แบบ มันชุ่มฉ่ำกับคุณอะแต่ว่ามันจะเป็นได้เพียงแค่ความคิดเท่านั้นนะคุณชาวกองที่1ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ตอบไปแล้วเนาะส่วนไหนของคุณที่ทำให้เขารู้สึกเร่าร้อนเวลาที่มองนะคะก็คือ1หน้าอก2เอว3บั้นท้ายนะคะบั้นท้ายคุณอาจจะกลมแล้วก็อาจจะมีเนื้อเยอะมากๆนะคะเหมาะแก่การบีบนะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วก็อยากที่จะสัมผัสนะคะ สัดส่วนของคุณต่างๆด้วยการใช้ลิ้นนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชาวกองที่2ตัวเลือกที่2นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะว่า ส่วนไหนของคุณที่ทำให้เขารู้สึกเร่าร้อนเวลาที่มองนะคะ ขอไพ่ใบแรกให้กับคุณหน่อยนะคะคลิปนี้คุณอาจจะไม่ได้เห็นหน้าไพ่นะคะเพราะว่าเมย์จะต้อง หลบหน้าไพ่นิดนึงนะเพราะว่าหน้าไพ่อะค่ะค่อนข้างที่จะมีความเซ็กซี่นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณเห็นไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะ รู้สึกอยากชุ่มฉ่ำนะคะ <laughs> ไหนขอดูหน่อยขอไพ่ใบแรกหน่อยเดี๋ยวคุณทำใจไม่ได้แล้วก็จะนอนไม่หลับนะคะ เขาไม่จินตนาการอะไรถึงคุณเลยค่ะ ยกเว้น ตรงนั้นตรงเดียว <laughs> คุณรู้ใช่ไหมว่าตรงไหน เขาไม่จินตนาการอะไรถึงคุณเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเร่าร้อนนะคะ ก็มีอยู่แค่ตรงเดียว ก็คือตรงกลางตรงนั้น ตรงเดียวเลยค่ะ ทุกคนคะ คุณชาวกองที่2 เขาแอบจินตนาการถึงตรงนั้นของคุณหนักมากเลยนะ โอเค สุดจริง คนคนนี้ สุดจริง มองตรงอื่นบ้างก็ได้ จริงๆ จริงๆ คนคนนี้ ถ้าเขาจะเผด็จศึกคุณ หรือว่าถ้าเขาจะทำอะไรกับคุณเนี่ย เขาจะต้องวางแผนมาแล้วว่า คืนเนี้ยเขาอยากที่จะทำอะไรกับคุณ แล้วก็เป็นคนที่ อย่างกับที่เมย์บอกอะค่ะ ว่าเขาไม่ได้มองตรงไหนเลย นอกจากตรงนั้นของคุณตรงเดียว เราก็อยากที่จะสัมผัสตรงนั้นตรงเดียว คือถ้าคนคนนี้อะค่ะ เขาไม่เคยมีความสัมพันธ์กับคุณมาก่อนนะ เขาจะจินตนาการถึงคุณแบบลึกมากๆเลยอะ คุณชาวกองที่2 เขาจะแบบจินตนาการถึงส่วนนั้นของคุณแบบคิดไปเองแบบคิดลึกมากๆเลยอะ เพราะว่าจากหน้าไพ่อะค่ะ ไม่มีส่วนไหนที่ดึงดูดเขาได้เท่ากับส่วนนั้นของคุณน่ะ แล้วก็ถ้าคุณไม่เคยมีความสัมพันธ์กับเขามาก่อนนะคะ เขาอะค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจกับคุณเลยนะ ค่อนข้างที่จะแบบอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในรูปแบบของการแต่งงานมีครอบครัว แล้วก็อยากที่จะมอบความรักให้กับคุณ เป็นความรักที่แบบ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆ คนคนนี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะแบบ one night stand กับคุณหรอก แต่ว่าเขาอาจจะแอบคิดถึงคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยมีความสัมพันธ์กับเขานะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความสัมพันธ์กับเขาแล้วอะค่ะ เวลาที่เขานึกถึงตรงนั้นของคุณหรือว่าแบบมีจินตนาการเรื่องนั้นที่เกี่ยวกับคุณนะคะ มันก็จะทำให้เขารู้สึกเร่าร้อน แล้วก็อยากที่จะมีความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ทุกๆครั้งที่เขาอยู่กับคุณหรือว่าใช้เวลากับคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆเลยทีเดียว คุณทำให้เขารู้สึกแฮปปี้แล้วก็มีความสุขอะนะคะ เวลาที่ได้ใช้เวลาชุ่มฉ่ำร่วมกันนะ แต่สำหรับคนที่คุณนะคะ ยังไม่เคยมีความสัมพันธ์ด้วยกันเนี่ย มันเหมือนกับคนคนนี้ได้ล่องลอย <laughs> ในความคิดของตัวเอง ได้ปลดปล่อยจินตนาการของตัวเองที่ มันอัดแน่นอยู่ในความรู้สึกของเขาอะ แค่แบบ ใช้คุณ <laughs> แค่มีคุณในจินตนาการของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขารู้สึกว่า มันโล่งมันชุ่มฉ่ำได้นะคะด้วยจินตนาการของเขาอะโอเคก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเมย์ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ ของเขากันหน่อยนะก็อย่างที่เมย์บอกไปนะว่า ส่วนไหนใช่ไหมก็คือส่วนนั้น <laughs> ส่วนเดียว ไม่มีส่วนอื่นอาจจะมีช่วงหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะนิดเดียวแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาเร่าร้อนมากที่สุดก็คือตรงนั้นเลยนะคะราศีพิจิกนะคะโหราศีพิจิกนี่เป็นราศีที่แบบ โคตร <laughs> จริงๆราศีกรกฎ ราศีสิงห์ค่ะ ราศีธนูและ ราศีตุลนะคะเดี๋ยวเมย์ขอดูไพ่ข้อความของเขากันหน่อยค่ะ ไพ่ข้อความนะคะขอประโยคเด็ด จากเขาหน่อยนะ เขาอยากบอกกับคุณว่าอะไร เอาจริงๆทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้คุณเนี่ยเขาคิดดีกับคุณไม่ได้เลย <laughs> เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณนะเขาคิดเรื่องราวดีๆกับคุณไม่ได้เลย เขาคิดดีไม่ได้เลยเวลาที่อยู่ใกล้คุณเนี่ย เอ้ยเขาน้อยใจนะว่า เขาอะเกิดมาเนี่ยเขาอะรู้ว่าเราเกิดมาเนี่ยเราอาจจะแบบ ไม่ใช่คนของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบตัดพ้อมานิดหนึ่งว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่สำหรับคุณอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทำอะไรให้เขาน้อยใจหรือเปล่า เขาอะบอกว่าเขาอะค่ะอ่านข้อความของคุณแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาอะชอบที่จะเหมือนแบบ ดูบทสนทนาเก่าๆระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ เขาอะบอกว่าตัวเขาอะค่ะรู้นะว่าอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเขาอาจจะผิดพลาดไปนะคะทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไปอะเนาะไม่รู้ว่าณเวลาเนี้ยคุณกับเขา มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่านะ อ๋อเขาบอกว่า เขาน่ะบอกนะว่าคุณกับเขาอะค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันด้วยอะค่ะทีเนี้ยเขานะคะอยากที่จะให้ความแตกต่างนั้นน่ะมันเป็นความแตกต่างที่ลงตัวนะคะเขารู้นะว่าคุณกับเขาอะมีความแตกต่างกันนะ ความคิดหรือว่าความรู้สึกของเขากับคุณนะคะอาจจะแตกต่างกันนะคะคุณชาวกองที่2เนาะก็จะประมาณนี้นะคะถามว่าส่วนไหนของคุณที่ทำให้เขาเร่าร้อนนะคะเมย์ก็ตอบไปแล้วเนาะก็คือส่วนนั้นโอเคนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะผิดพลาดไหนต้องขออภัยด้วยนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่3ตัวเลือกที่3นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ใบแรกให้กับคุณกันก่อนเลยนะ ขอไพ่ใบแรกให้ชาวกองที่3เลยค่ะว้าว ไม่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้คุณจะไม่เห็นหน้าไพ่นะคุณจะไม่เห็นหน้าไพ่นะคะเพราะว่าถ้าคุณเห็นหน้าไพ่แล้วเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกอยากชุ่มฉ่ำนะคะเพราะว่าหน้าไพ่ไม่เซ็กซี่มากนะคะตอนนี้นะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นหน้าไพ่นะคะ แอบแฟนมาจินตนาการถึงคุณหรือเปล่า คุณชาวกองที่3นะคะ เอาจริง เอาจริงๆเลยนะ พูดแบบตรงๆตามหน้าไพ่เลยนะ ถ้าเกิดว่าเขาแอบภรรยาของเขาเนี่ยมาจินตนาการถึงคุณเมย์จะบอกเลยนะว่าหุ่นคุณกับหุ่นภรรยาเขาเนี่ยต่างกันมากเลยนะคะ หุ่นคุณ <laughs> กับหุ่น คนของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีใครอะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีใครโอเคเดี๋ยวเราจะไม่ไปพูดถึงบุคคลที่3แล้วเราจะโฟกัสที่ความสุขของคุณกับเขานะคะ เขาอะชื่นชอบตรงไหนของคุณรู้ไหมเขาชื่นชอบที่เอวของคุณ เอวของคุณรูปร่างของคุณนะคะมันสะกดใจเขาอะไม่ว่าคุณจะแบบเป็นยังไงอะไม่ว่าคุณจะผอมคุณจะสมส่วนหรือว่าคุณจะอวบอ้วนนะคะ เอาจริงความมีเนื้อมีหนังของคุณเนี่ยมันทำให้คนคนนี้อะค่ะรู้สึกชื่นชอบแล้วก็รู้สึกว่าเห็นแล้วมันเร่าร้อนอะ แต่ทีเนี้ยประเด็นเลยอะคือ ความสัมพันธ์เนี้ยเนาะอย่างที่บอกว่ามันอาจจะ มีคนของเขาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะมันเลยทำให้ ตัวเขาอะ ค่อนข้างที่จะเหมือนอยากให้คุณทำอะไรหลายๆอย่างให้ แต่ว่าก็อาจจะมีความกลัวนิดหนึ่งนะในบางครั้งที่คุณกับเขามีความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีใครเนี่ยสิ่งที่เขาอยากที่จะทำกับคุณนะคะก็คือรูปร่างของคุณนะ ในส่วนของเอวของคุณนะคะตั้งแต่หน้าอกของคุณลงมาถึงในส่วนของเอวของคุณเนี่ยค่ะแล้วก็คนคนนี้นะอยากที่จะให้คุณนะคะเป็นคนดำเนินเรื่องนะ อยากที่จะให้คุณนะคะเป็นคนดำเนินเรื่องนะคะ เขาอะอยากที่จะให้คุณเป็นคนทำแล้วก็ เขาไม่ได้อยากที่จะอยู่ข้างบนนะเขาอยากให้คุณอยู่ข้างบนมากกว่านะคะต้องพูดแบบนี้ เอาจริงคนคนนี้นะเขาแอบไปศึกษากระบวนท่าทางต่างๆลับหลังคุณด้วยนะเขาอาจจะแบบเป็นคนที่ชอบแบบอยากให้คุณทำให้อะเขาน่าจะแบบเป็นคนที่แบบชอบอยู่ด้านล่างมากกว่าเพื่อที่แบบจะได้โฟกัสที่หุ่นของคุณแล้วก็แบบรูปร่างของคุณมากกว่าคนคนนี้ค่ะไม่ได้อยากที่จะอยู่ ด้านบนนะอยากที่จะเหมือนแบบอยู่ด้านล่าง แล้วก็อยากให้คุณทำนะคะ อาจจะมีแบบ make love ด้วยปากนะคะในบางครั้งแต่ว่าไม่ใช่คุณทำนะเขาเป็นคนทำเป็นคนคนหนึ่งเลยค่ะที่ค่อนข้างที่จะจัดจ้านอยู่พอสมควรเป็นคนที่แบบ ลงสุดอะ <laughs> เป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วแบบสุดจริงๆนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะว่าคนคนนี้ เขาไม่ชอบอยู่ข้างบน เขาชอบที่จะอยู่ข้างล่างมากกว่า แล้วก็เป็นคนที่ชอบใช้อุปกรณ์ด้วยนะ อาจจะแบบมีผ้าปิดตาอะไรอย่างเงี้ย แต่เพียงแค่ว่าในเวลานี้ ถ้าเขาไม่ได้มีคนของเขาอยู่แล้วอะค่ะ ถ้ามันเป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะ มันก็จะเหมือนแบบโอเคแหละ มันก็คงจะแบบสนุกสนาน มันก็อาจจะแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจ มันอาจจะทำให้แบบคุณทั้งคู่มีความสุข ได้แบบ เต็ม steam ได้แบบว่าสุดจัดทีเนี้ย แต่ประเด็นเลยอะก็คือว่าในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ถ้ามันมีใครอีกคนหนึ่งอะ อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะ โอเคแหละ มันอาจจะแบบ ชั่วคราวนะ มันอาจจะแบบ one night stand นะเมย์บอกก่อน แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันจะเหมือนแบบมีอะ แค่มีอะ แล้วก็แบบจากกันไป อันเนี้ยไม่ต้องพูดตรงๆ แบบเตือนคุณ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขามีคนที่บ้านของเขาอยู่แล้วอะค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเหมือนในเชิงแบบ one night stand นะ อย่างกับที่บอกว่าถ้าเขามีคนที่อยู่ที่บ้านอยู่แล้วอะค่ะ หุ่นคุณ หุ่นเขา ผิวพรรณคุณ ผิวพรรณเขา ไซส์ของคุณ หรือว่าไซส์กับคนที่บ้านของเขาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่พอสมควร ทีเนี้ยมันเลยทำให้คนคนนี้อะค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบหลงใหลคุณมากในเรื่องของสรีระของคุณ ในเรื่องของรูปร่างของคุณ ในเรื่องของเอว หน้าอกบั้นท้ายนะคะ หรือแม้กระทั่งเรียวขาของคุณเนี่ย ใบหน้าของคุณเนี่ย มันตราตรึงใจเขาทุกอย่างเลย เขาชอบมากๆนะคะ เวลาที่คุณอยู่ข้างบน แล้วมันทำให้เขามีความสุข มันทำให้เขา happy อะ เขาค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆ แต่กับ feel ที่กลับไปอยู่กับคนที่บ้านเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมันคนละ feel กันนะทุกคน ทีเนี้ยเมย์จะเตือนคุณอีกเรื่องหนึ่งนะ ในเรื่องของ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันอาจจะจบลงด้วย one night stand นะ มันอาจจะไม่ได้ถูกพัฒนาไปจนถึงขนาดที่แบบ เป็นคนของเขาหรือว่าแบบแต่งงานกันแบบด้วยแบบจริงๆจังๆอะ โอเคล่ะ เปอร์เซ็นต์ที่เขาอาจจะเลิกกับภรรยาของเขาหรือว่าเลิกกับคนของเขาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมี แต่มันส่วนน้อย เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ไพ่มันขึ้นมา มันเป็นการเหมือนแบบ มันจำเป็นที่จะต้องจบอะ มันก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อะเขาออกมาบอก จริงๆก็อยากที่จะให้คุณดื่มด่ำกับความสุขนะตรงเนี้ยแต่ว่าด้วยไพ่อะค่ะที่มันขึ้นมาณเวลาเนี้ยหลายใบมากก็เลยจำเป็นที่จะต้องบอกกับคุณไว้นะว่ามันจะเป็นแบบนี้นะ โอเคแหละ ถ้าถามว่าโฟกัสในเรื่องของความสุขเนี่ยมันดีไหมมันดี มันค่อนข้างที่จะสนุกสนานเลยอะค่ะในค่ำคืนที่แบบโหมันพิเศษมันพิเศษมากๆเลยอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบสนุกสนานมากแล้วก็คนคนนี้สุดจัดจริงๆจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคนคนนี้ไม่มีเบาเลยค่ะไม่มีแบบ ไม่มีแบบกักไว้เลย เต็ม steam อย่างเดียวเลยนะคะจะหนักจัดเต็มจัดแน่นนะคะ สุดจริงอะคนคนนี้ลงลึกจริง แล้วก็แบบทำให้คุณแบบค่อนข้างที่จะมีความสุขเลยแหละคนคนนี้ค่ะ แต่อย่างที่บอกนะว่าความสัมพันธ์มันก็จะแบบมาเร็วไปเร็วด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเมย์ขอดูลัคนาราศีจันทร์ศุกร์ของเขาหน่อยค่ะ ราศีธนู ราศีกันค่ะ ธาตุลมค่ะเมถุนตุลกุมนะราศีพิจิก และราศีมังกรค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความหน่อยค่ะ เขาจะบอกกับคุณว่าอะไรนะ เขารู้นะคะว่าเขาทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผิดพลาดไปกับคุณอะ เขาบอกว่าเขาจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้คุณได้มากกว่านี้ เขาบอกว่าทุกครั้งที่เวลาเขาเข้าใกล้คุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแย่นะเพราะว่าจากหน้าไพ่เนี่ย ถ้าให้เมย์อ่านตามหน้าไพ่นะเมย์แค่รู้สึกว่าตัวเขาอะเวลาที่อยู่ใกล้คุณนะคะเขาจะเกิดอารมณ์แล้วในบางครั้งความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันอาจจะไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะมันเลยทำให้คนคนนี้ค่อนข้างที่จะต้องรักษาระยะห่างระหว่างคุณกับเขาอยู่พอสมควร เขาบอกว่าเขาอะจำเป็นจะต้องซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเขาจากคุณนะ เขาอาจจะ ไม่ได้อยากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาให้กับคุณได้รับรู้นะคะเพราะว่าตัวเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ถ้าคุณรู้แล้วคุณอาจจะไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่นะหรือว่าบางครั้งที่เขาอาจจะเป็นคนแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้หรือว่าอาจจะมีรสนิยมทางเพศอะค่ะค่อนข้างที่จะรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วคุณจะแบบ ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3เนาะผิดพลาดไหนต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็อย่าไปซีเรียสนะเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้มันอาจจะไม่ใช่story นะคะของคุณกับเขาก็ได้นะก็จะประมาณนี้ค่ะผิดพลาดไหนต้องขออภัยด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ